ค่ะมีเรื่องของหูดับ เคสเมื่อเช้านี้ ลูกค้าเป็นคุณป้าอายุประมาณสักน่าจะ80ได้ แล้วทีนี้คุณป้าเนี่ย แปะ x39 แล้วก็ แปะ ไปได้ไม่ ถึง ให้ มาสมัคร การขาที่ เป็นมะเร็งก้านสมอง ผลปรากฏว่า คุณป้าเดินมาหา แล้วก็ถามว่าคุณป้าเป็นยังไงแตะหรือยังแตะได้ไหมถ้าแตะไม่ได้จะแตะให้ แล้วก็คุณป้าบอกมันดีมันดีมากมันดีจริงๆหนูก็ถามว่าดียังไงคะคุณป้าคุณป้าได้แตะหรือยังแตะแล้วฉันแตะแล้วฉันแตะตอนเช้าก่อนออกจากบ้านพอแตะเสร็จก็ไปใส่บาตรพอไปใส่บาตรเสร็จก็มาหาหนูผลปรากฏว่าคุณป้าบอกว่าได้ยินชัดเจนมากซึ่งมันมหัศจรรย์มากๆอะค่ะภายในไม่ถึงชั่วโมงอะจากหูดับมา3 ปีอะได้ยินภายในไม่ถึงชั่วโมงมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้คิดว่าเคสของคุณหมอมนัสเนี่ยเร็วแล้วแต่เคสเนี้ยเร็วยิ่งกว่าเร็วแบบเร็วมากจนเราตกใจอ่ะนี่ถ้าไม่ได้ยินจากปากป้าเองนะถ้าเราเป็นคนไปเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะก็คงไม่มีใครเชื่อ แต่นี่คุณป้าเขาเล่าเองนะก็เลยกลายเป็นว่า มันอะไรมันสุดยอดขนาดนี้อ่ะจ้ะ ก็มีแบ่งปันเท่านี้จ้ะ